ร่วงเลย
อืม <chuckles>
<laughs> แค่มือโยกออกเลย วันนี้ครับน้องแม็กก็พาเข้ามาดูดอกในระยะดอกบานนะครับ ในสวนของพี่อัดนะครับ พื้นที่นี้จะอยู่พื้นที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอท่าศาลานะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ขอแบบ story ตั้งแต่แรกเลยครับพี่ ก่อนหน้านี้คือใช้แต่ปุ๋ยหญิงงามมาเนาะ
ค่ะ
พวกฮอร์โมนทางใบทางดอกอะไรไม่ไม่ได้ใช้เลย
ก็ใช้บ้างเป็นบางตัวค่ะเป็นบาง
ใช้บ้างบางตัว ครับแต่ว่าไม่ได้เต็มร้อยเท่าปีนี้
ค่ะ
อย่างปีที่แล้วครับ เล่านิดนึงครับพี่ว่าการใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่
ปีที่แล้วเอ่อทำปีแรกค่ะน้องแม็ก
ครับ
แล้วก็เอ่อเหมือนที่ ปัญหาตอนแรกๆก็ที่บอกน้องแม็กว่าโซนนี้สี่สิบต้นไม่ออกเลย
ไม่ออกเลย
ค่ะ
ครับ
สี่สิบต้นไม่ออก แล้วก็มาปีนี้ก็สี่สิบต้นนี้เห็นชัด
ครับ
ค่ะ
ก็ช่วงก่อนหน้านั้นคือของพี่อัดก็คือแบบใช้แบรนด์นู้นแบรนด์นี้ผสมกัน
ใช่ค่ะใช่สเปซสปาไม่เต็มร้อยค่ะเหมือนปีนี้
ไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็เลย ครับก็เลยสังเกตต้นสังเกตดอกไม่ออกว่าเอ๊ะทำไมใช้ไปแล้วดอกยังมาไม่เต็มใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่
คือปีที่แล้วก็มาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มาเต็มขนาดนี้
ค่ะไม่ได้มาเต็มร้อย
ครับแล้วอย่างของหญิงงามเนี่ยครับทางฮอร์โมนทางใบทางดอกเนี่ยครับใครเป็นคนแนะนำให้ใช้
ก็ลุงจักรเป็นคนแนะนำค่ะ
ลุงจักรก็คือสวนตรงข้าม
ค่ะ ค่ะ
<laughs> สวนตรงข้าม
ลุงจักรเป็นเป็นน้าชายแล้วก็ลุงสำราญ
อ๋อ ครับก็แนะนำมา
ค่ะ แนะนำมาตลอดค่ะ
อืม ครับผมแล้วเป็นไงบ้างครับหลังจากใช้ไป
เกินคาด <laughs> เกินคาดค่ะเกินคาด
<laughs> เกินคาดเลยใช่ไหมครับ ตั้งแต่ใช้มาตั้งแต่ระยะทำใบเลยไหมครับปีนี้
ค่ะ
ทำใบมาเลย
ตั้งแต่ ฟื้นตัวเลยค่ะ
ฟื้น
แต่ฟื้นจะเอ่อหลังจาก
อืม
ตัดลูก
ตัดลูก
แล้วก็ ฟื้นต้น
ครับ
ค่ะ
อย่างของพี่อัดปีที่แล้วปัญหาคือหลักๆคือพอดอกมันออกมาไม่ไม่เขาเรียกไม่พร้อมกันเนาะมันกลายเป็นว่าในสวนมันสเปะสปะมันสองสามรุ่น ตัดเสร็จก็เป็นเกือบสองเดือนไหมพี่พี่ว่าแบบจะหมดสวน
ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่
การฟื้นต้นทำใบอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบพอต้นนี้ตัดก่อนทำใบเสร็จปุ๊บใบต้นนี้ไกลกว่าที่ยังมีลูกอยู่
ใช่ค่ะใช่
ครับใบก็เลยไม่พร้อมกันตั้งแต่แรก
ค่ะ
ตอนนั้น
ใบไม่พร้อมกัน
ที่ว่าผมเข้ามาครั้งแรกเนาะ <laughs> โอ้โหใบแบบดูไม่ได้เลย <laughs> ใบไม่พร้อมกันใบแบบว่าเสียค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะใช่
ตอนนั้นก็หวั่นๆอยู่ว่าแบบใบจะทันกันไหมแต่ว่าก็เลยแบบจัดโปรแกรมทำให้แบบอ่าใบมันค่อนข้างที่จะเสมอกันหรือตามกันให้ไม่ให้ห่างกันมากที่สุดครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับพอ อ่าใช้สิ่งที่แนะนำไป
ก็เห็นผลดีค่ะ
เห็นผลดี
เห็นผลดีเกินคาด
เกินคาดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างตอนนี้ในแปลงก็คือออกครบทุกต้นเลยไหมครับพี่
ค่ะ
ครับก็มีเยอะมีน้อยปกติ
เออ เชื่อไหมสองต้น
อ๋อไม่ออกอยู่สองต้น
ค่ะร้อยสี่สิบต้นไม่ออกสองต้น
อ๋อ
ค่ะ
ร้อยสี่สิบต้นไม่ออกสองต้น
ค่ะ
ครับ
<laughs> มันเป็นทุเรียนสาวค่ะ
อืมแล้วหลักๆในส่วนของพี่พี่อัดนะครับมีรุ่นดอกสักกี่รุ่นได้ครับ รุ่นนี้รุ่นนี้เยอะไหม
รุ่นนี้เยอะค่ะ
รุ่นนี้เยอะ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 ที่สุดในสวนใช่ไหมครับ
รุ่นนี้เยอะ ค่ะ
แล้วก็รุ่นรองลงมาจะเป็นประมาณมะเขือพวงเล็ก
รุ่นนี้ ค่ะ
มะเขือมะเขือพวงกลางประมาณนี้
พมะเขือพวงกลาง แล้วก็เป็นรุ่นมะเขือเล็กค่ะ
อืมครับก็ไม่ห่างกันมาก
สามรุ่น ค่ะไม่ห่าง
ครับ แต่ว่าพอดูในต้นก็คือแบบมันรุ่นเดียวกันหมดเลย
ค่ะ
แค่ว่าที่มันรุ่นไม่พร้อมกันแค่เป็นเขาเรียกอะไรต้นหนึ่งก็คือรุ่นนั้นรุ่นนั้นไปเลย <laughs> รุ่นหนึ่งรุ่นใดเลือกเอาใช่ไหมครับไม่ได้แบบว่ากิ่งนี้รุ่นใหญ่กิ่งนี้รุ่นเล็กอ่าไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่
ครับก็คือนี่ก็คือการแต่งว่าอ่าทำยังไงก็ได้ให้ว่ามันดูแลง่ายครับเลือกต้นทำเอาเพราะว่าจริงๆรุ่นมะเขือพวงเล็กก็สักสิบต้นได้ไหมพี่
ค่ะ
ถึงไหมประมาณสิบต้นเนาะ
เอ่อ รุ่นนั้นสิบสามต้น
สิบสามต้นครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นรุ่นนี้หมดเลย
ค่ะ สิบสามต้นค่ะ รุ่นนี้หมดเลย
ครับ กำลังดอกกำลังบานกำลังหอมเลยครับตอนนี้ อย่างช่วงการดูแลดอกบานเนี่ยครับวุ่นวายไหมพี่
นิดนึงนะ
<laughs> ค่อนข้าง
<laughs> ลุ้น
ค่อนข้างวุ่นวายเลยใช่ไหมครับอย่างเรื่อง
ค่ะ ลุ้นตลอด ลุ้นทุกวัน
ครับอย่างเรื่องยาหนอนยาลาต้องต้องหมั่นเข้ามาดูเนาะ
ค่ะ
ดูหนอนว่าแบบมีตามในช่อดอกไหมแล้วก็เนี่ยอย่างปัญหาตอนนี้ก็คือหลักๆจะเป็นเรื่องของแอนแทรคโนสนะครับที่เข้าเข้าช่อดอกแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นมันก็มีบ้างปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เราฉีดยาเชื้อรามันก็ทัน อย่างของหญิงงามครับก็ตอนนี้จะถ้าระยะนี้พวกแอคลาดนะครับฉีดได้เลยแอคลาดอเล็กซี่อ่าดูโอโคโนโซได้ได้หมดเลยทีบิวต้าก็ฉีดได้ครับผ่าดอกได้เลยแต่แนะนำว่าให้ฉีดเสร็จช่วงอ่าก่อนสิบโมงก็ได้ก่อนที่ว่าแดดมันจะร้อนครับแล้วทางดินล่ะครับพี่อัดตอนนี้ใส่อะไรเป็นหลัก
ไมโครแคลค่ะ
ไมโครแคลเลยใช่ไหมครับไมโดแคลอย่างต้นแบบนี้พี่อัดว่าใส่สักเท่าไหร่ดีครับถ้าดอกขนาดนี้
เอ่อ หนึ่งกิโลค่ะ
หนึ่งกิโล
ค่ะ
กี่วันครั้งครับ
ยี่สิบวันครั้ง
ยี่สิบวันครั้งก็คือของพี่อัดจะใส่ตั้งแต่ประมาณเหยียดตีนหนูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
รอบนึง
รอบหนึ่ง
แล้วก็มะเขือพวงกลางรอบนึงแล้วก็ก่อนดอกอ่าแล้วก็รอบนี้
แล้วก็รอบนี้ เออ
รอบรอบที่ว่าสังเกตว่าหางแย้มันเริ่มเป็นนี้แล้วก็รอบนึง
ใช่ใช่ค่ะ
ครับนี่ก็ใส่ไปหรือยังครับพี่ตอนนี้
กำลังพรุ่งนี้ค่ะ <laughs> พรุ่งนี้ใส่เลย
อ๋อพรุ่งนี้ใส่เลย ครับสวยเลยอย่างนี้
เปิดน้ำค่ะ
รอดฝนรุ่นนี้ก็สบายแล้ว
<laughs>
อย่างช่วงนี้ครับก็จะแนะนำว่าก่อนดอกบานเราจะเน้นเป็นเรื่องตัวโบลอนเดียวอาโทนิกแล้วก็อะมิโนซานนะครับฉีดไว้เพื่อจะทำให้เกสรตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเขาสมบูรณ์มากขึ้นเปอร์เซ็นต์การติดจะดีขึ้นลองสังเกตดูว่าไม่ว่าจะส่วนไหนก็ได้ครับตอนช่วงประมาณถ้าอากาศเย็นๆหน่อยดอกจะบานเร็วก็สักประมาณหกโมงครึ่งทุ่มนึงลองเดินในสวนดูถ้าดอกบานเต็มที่แล้ว พี่อัดรู้สึกเป็นไงแบบเหมือนฝนฝนตกในสวนไหม
มีค่ะมี <chuckles> ตอนนี้ยังมีเลย <chuckles>
<laughs> เพราะ ใช่ครับเพราะว่าพวกน้ำหวานเนี่ยมันจะหยดเลยหยดแบบหยดลงมาเป็นน้ำฝนเลยอันนั้นคือเปอร์เซ็นต์การติดจะค่อนข้างดีมากๆเลยครับ ได้ปัดดอกไหมอย่างเงี้ย
รุ่นนี้ไม่ได้ปัดนะ
ไม่ได้ปัดเนาะ
ค่ะ
ติดดี <laughs> แต่ก็ติดดี
ไม่ได้ปัด
ครับตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่รอขึ้นประมาณนิ้วก้อยนิ้วโป้เนาะเดี๋ยวเราจะเห็นอีกทีนึงครับว่าติดดีขนาดไหน
ก็เริ่มแล้วนะเนี่ยนะ
เนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มขึ้นข้างบนแล้ว
<chuckles> ค่ะ เริ่มแล้ว
ข้างล่างยังไม่ค่อยเท่าไหร่
แล้วแบบเหลืองอร่าม
อืมเวลาเคาะ
นาน
เวลาเวลาที่แบบว่า
เออ ดอกหมวก
ไป เขาเรียกนะผสมเกสรเสร็จแล้วเวลาเอาออกง่ายที่สุดคือ <laughs> อย่างนี้
อ๋อ <chuckles> เพราะ
อย่างนี้เลย ไม่ต้องปล่อยให้มันแห้งครับอย่างนี้เลยออกง่ายที่สุด เนี่ยถ้าแบบมันเหนียวจริงถ้าแบบว่าดอกมันผสมติดก็คืออย่างสามารถอย่างนี้ได้เลย ไม่หล่นแน่นอน ถ้าดอกที่หล่นก็คือหนึ่งคือเรื่องของการผสมครับเกสรผสมไม่ดีไอเกสรตัวผู้ไม่ไปไม่ถึงรังไข่มันก็จะสลัดตัวมันเองทิ้ง ระยะที่ว่าแนะนำให้แต่งดอกก็ประมาณนี้ ที่ว่าเกสรตัวผู้ทิ้งแล้วแล้วเหลือ หมวกดอกอย่างนี้ครับกำลังเอาออกง่ายอย่าปล่อยให้มันแห้งมันเอาออกยากมาก เพราะถ้ามันแห้งปุ๊บมันเขย่าไม่หลุดแหละ เนี่ย มันจะทิ้งตัวลงมาอย่างนี้แล้วก็แค่เอาออกเอาออก เขย่าเขย่าก็หลุดแล้วอันนี้แต่มันอยู่ข้างในเขย่าไม่หลอก เนี่ยถ้ามันแห้งมันเริ่มเอาออกยากแล้วถ้าอย่างเงี้ย ต้องใช้มือแบบดึงร่วงเลย
อืม <chuckles>
เป็นนางเอก เอ็ม วี นะคะ
<chuckles>
แค่มือโยกออกเลย
สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องเลยเขย่าให้มันร่วงทำไมอะ
ไอ้ที่ร่วงลงมาอย่างเงี้ยครับที่เห็นตามพื้นเงี้ยมันคือไม่ใช่ตัวดอกที่ผสมเสร็จแล้วนะครับก็คืออย่างเงี้ย ตัวนี้จะเป็นเกสรตัวผู้ซึ่งมันผสมเกสรเสร็จไปแล้วมันก็จะทิ้ง หมดอายุของมันแล้วมันก็จะร่วง อันนี้ก็คือกีบเลี้ยงกีบดอกที่มันร่วงลงมาไม่ใช่ตัวดอกที่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเริ่มเห็นเพลี้ยไฟแล้ว เราเลยต้องรีบเคลียร์มีบ้างแล้วพี่ต้องรีบฉีดแล้วล่ะ <laughs> ถ้าอย่างนี้
ฉีดอะไรอ่ะ
ฉีดยาเพี้ยครับเพี้ยเพี้ยไฟก็จะเป็นพวก ของหญิงงามจะเป็นอีตอนอัลตาเมทินแล้วก็ดูโอเอเนจีก็ได้อีตอนใส่สักร้อยห้าสิบ อัลตาเมทินสักร้อยหนึ่งแล้วก็ เอเนจีสักร้อยถึงร้อยห้าสิบก็ได้ครับถ้าเยอะมากก็ร้อยห้าสิบไปเลย ฉีดผ่าดอกได้เลยครับยาตัวนี้แต่ฉีดแนะนำฉีดให้เสร็จช่วงประมาณสิบโมง ไม่ไม่ควรฉีดตอนที่ว่าติดเที่ยงเพราะว่ายามัน มีปฏิกิริยาอยู่แล้วตอนนี้ถ้าจะแต่งดอกปลายก็แต่งได้เลยตอนนี้
คลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ พี่ๆชาวสวนท่านใดอยู่ในระยะดอกบานเหมือนกัน ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นระยะผลแล้วนะครับ จะต้องบำรุงตัวไหนใช้ยาอะไรต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ